นักเรียนทุกคนพบกับคุณครูนิภามากคูณอีกครั้งนะคะในการติวโอเน็ตวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะมาต่อกันนะคะ อ่ามาดูเลยค่ะ เรายังอยู่ในสาระที่หนึ่งสาระการอ่านนะคะตัวชี้วัดที่หกทับเจ็ดอธิบายความหมายของข้อมูลจากการอ่านแผนผังแผนที่แผนภูมิแล้วก็กราฟนะคะ เราจะมาเริ่มกันข้อยี่สิบนะคะ ข้อยี่สิบก็ถามว่ายังไงนะจากตารางแสดงข้อมูลร้อยละของกลุ่มประชากรที่บริโภคขนมกรุบกรอบของคนไทยจำแนกตามภูมิภาคพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ อ่ามาดู อ่าแป๊บหนึ่งนะคะ ภูมิภาค ภาคแรกคือภาคกลาง ภาคกลางดูร้อยละของประชากรที่รับประทานขนมกรุบกรอบนะคะ ไม่รับประทาน สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด รับประทาน ห้าสิบสองจุดสาม ดังนั้นรับประทานมากกว่านะคะ ภาคเหนือไม่รับประทาน ห้าสิบหกจุดห้า รับประทาน สี่สิบสามจุดห้า ดังนั้น ไม่รับประทานมากกว่านะคะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานไม่รับประทาน ห้าสิบห้าจุดแปด ส่วนรับประทาน สี่สิบสี่จุดสอง ดังนั้นไม่รับประทานมากกว่านะคะ ภาคใต้ ไม่รับประทาน ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ด รับประทาน สี่สิบแปดจุดสาม ดังนั้นไม่รับประทานมากกว่านะคะอ่ะมาดู สังเกตไหม เห็นไหมคะ เห็นไหมคะอ่ะมาดูกันนะ ว่าอะไรต่อไป เขาถามว่ายังไงนะ จากข้อมูลข้างต้น ข้อมูลข้างต้นนะคะ ข้างต้น ถ้าจะเปิดร้านขายขนมเนี่ย ขนมกรุบกรอบเนี่ย จะต้องเปิดร้านในพื้นที่ใดจึงจะขายดีที่สุด เราจะเปิดร้านในพื้นที่ใดขายดี ก็ต้องพื้นที่ที่มีคนนิยมรับประทานขนมกรุบกรอบมากที่สุดจริงไหม อ่ะลองดูสิ พื้นที่ไหนล่ะ ชอบรับประทานขนมกรุบกรอบมากที่สุด พื้นที่ไหนคะ ก็ต้องเป็นตรงนี้ใช่ไหมคะ ห้าสิบสองจุดสาม ภาคอะไรเอ่ย ภาคกลาง ข้ออะไรนะ ข้อสองนั่นเอง เห็นไหม ง่ายง่ายง่ายมันปอกกล้วยเข้าปากเลยอ่ะมาดูข้อยี่สิบเอ็ด ข้อยี่สิบเอ็ด เป็นแผนผัง แผนภูมิ เกี่ยวกับฟัน มาดูนะคะ ชนิดของฟัน ฟันแบ่งออกเป็นฟันของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เห็นไหม ฟันของสัตว์ปีก ฟันของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแบ่งเป็นเท่าไหร่คะ แบ่งออกเป็นสองชนิดคือฟันแท้ ฟันน้ำนม ส่วนสัตว์ปีกไม่มีฟันนะคะ มาดูหน้าที่ของฟัน หน้าที่ของฟันคนนะคะ หน้าที่ของฟัน ในคนหรือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีหน้าที่อะไรบ้าง กัด ฉีก บดเคี้ยวอาหาร สอง ช่วยในการพูด อ่า ฟันช่วยในการพูดด้วยนะ เพราะฉะนั้นอย่าพยายามทำให้ฟันหักนะคะ เดี๋ยวพูดไม่ชัด ส่วนสัตว์ หน้าที่แรกคือกัด ฉีก บดเคี้ยวอาหาร อันนี้เหมือนกันเลยเนาะ หน้าที่สองคือป้องกันตัว หมายความว่ายังไงล่ะ ก็เหมือนเราไปเดินเตะหมานี่แหละ เดินไปเดินมาเฉี่ยวหมาไปนิดนึง เหมือนรังแกสัตว์ใช่ไหมคะหมาก็ไล่กัดเราเลยเนี่ยเขาป้องกันตัวเองระวังตัวเองรักษาความปลอดภัยตัวเองใช่ไหม อ่ะมาดูอาหารที่มีผลต่อฟัน นมแร่ธาตุช่วยบำรุงฟันให้แข็งแรงไม่หักง่ายอาหารเส้นใยเช่นผักผลไม้ทำความสะอาดฟันและซอกฟันนะคะ ส่วนอาหารประเภทแป้งขนมหวานทำให้เกิดความบูดเน่าในปากและฟันผุเร็วข้อนี้น่าจะเป็นโทษมากกว่าเนาะมาดูวิธีการรักษาฟัน รักษาฟันแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้งถ้าจะให้ดีต้องแปรงทุกครั้งหลังอาหารเลย สอง ถ้าแปรงฟันไม่ได้ไม่ว่างแปรงควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือนะคะนี่คือวิธีการดูแลรักษานะคะอ่ะมาดูคำถามสิคะ เขาถามว่ายังไงนะข้อใด อธิบายข้อมูลไม่สอดคล้องกับแผนภูมิไม่ตรงแผนภูมินั่นเองข้อหนึ่ง สัตว์เลี้ยงลูกนะคะเลี้ยงลูกด้วยนมลูกนะคะ มีฟันมากกว่าหนึ่งชุดจริงไหมกลับมาดูสิ ไหนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม นี่ใช่ไหม มีฟันมากกว่ากี่หนึ่งชุดจริงป่ะมีฟันแท้ กับฟันน้ำนมเห็นไหมขอโทษทีฟันน้ำนมขึ้นก่อนนะฟันน้ำนมกับฟันแท้เหมือนกันเลยดังนั้นมีกี่ชุดสองชุดถ้าสองชุด มากกว่าหนึ่งชุดมีสองชุดก็ถูกแล้วดังนั้นข้อนี้สอดคล้อง เขาถามว่าไม่สอดคล้องถ้ามันสอดคล้องเราก็ไม่เลือกถูกไหม ต่อไปข้อสองฟันคนและฟันสัตว์มีหน้าที่เหมือนกันบางประการ หน้าที่เหมือนกันบางประการอ่ะมาดู หน้าที่ของฟันหน้าที่เหมือนกันไหมคนกัดฉีกบดเคี้ยวอาหารหน้าที่สัตว์ฟันสัตว์ก็กัดฉีกบดเคี้ยวอาหารนี่เหมือนกันนะส่วนหน้าที่ที่สองช่วยในการพูดแต่สัตว์ป้องกันตัวเพราะฉะนั้นเหมือนกันในข้อหนึ่งบางประการเท่านั้นเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ต้อง สอดคล้องในเมื่อสอดคล้องก็ไม่ถูกเพราะเขาบอกไม่สอดคล้อง ข้อสาม เราสามารถเลือกใช้วิธีการดื่มน้ำแทนการแปรงฟันได้ไหม อ่ะมาดูสิการดูแลรักษาฟันนะคะถ้าเราไม่แปรงฟันเราดื่มน้ำได้ไหมนี่ควรบ้วนปากด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเกลือไม่ใช่ดื่มน้ำบ้วนปากเพราะฉะนั้นข้อนี้แหละที่ไม่สอดคล้องเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกต้องข้อสาม ส่วนข้อสี่อาหารเส้นใยประเภทผักและผลไม้ช่วยช่วยนะคะช่วยให้ร่องฟันสะอาด จริงไหมมันก็ต้องจริงอยู่แล้วนี่ไงคะ อาหารเส้นใยช่วยทำความสะอาดร่องฟันเนี่ยซอกฟันเพราะฉะนั้นข้อไหนถูกเอ่ยข้อไหนข้อไหนขอโทษทีนะข้อสามใช่ไหม เห็นไหมข้อสามถูกแล้ว เราต้องแปรงฟันถ้าแปรงฟันไม่ทันหรือไม่ว่างจะแปรงฟันให้บ้วนปากแทนนะคะ เห็นไหมถ้าเราอ่านข้อมูลเป็นไม่ได้ยากเลยภาษาไทยมันอยู่ที่เราต้องคิดวิเคราะห์ อย่างละเอียดรอบคอบนะคะ รับรองเลยว่าเราต้องได้โอเน็ตภาษาไทยเต็มแน่ๆเลยใช่ไหมนักเรียนทุกคน ครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะถูกทุกข้อนะคะ วันนี้หมดชั่วโมงแล้ว พบกันใหม่ชั่วโมงหน้านะคะนักเด็กๆ สวัสดีค่ะ